เย็นมาก เราอย่าเพิ่งคุยเราต้องลงไปจากตรงนี้ก่อนนะ
สารห้าเนี่ยแต่
บอกว่ากลัวแล้วนะแค่ตรงเนี้ย
อ่ะตอนนี้คิดว่าถ้ามีวิธีอื่นนี่ก็จะคงเลือกวิธีอื่นแล้วมาถึงครึ่งทางแล้วลงนี่ก็คือไม่มันไม่สำเร็จ
ตอนนี้เราอยู่ในเกตนะคะ รอเวลาจะ landing รอบนี้เรามาพาลูกสาวมาเปิดตัวการเดินทางต่างประเทศครั้งแรกด้วยนะคะ ก็เมื่อกี้ก็อาจจะมีตมที่ต้องให้คุณพ่อคุณแม่ยืนยันนิดหน่อย เพราะว่าน้องอายุยังไม่ถึงยี่สิบ จริงๆน้องอยากมานานละเพราะว่านางมีความใฝ่ฝันว่า
อยากเป็นแอร์
เอออยากเป็นแอร์โฮสเตสตอนนี้เวลาตีสองค่ะ เครื่องจะออกประมาณตีสี่กว่าๆเกือบตีห้า ฉะนั้นต้องหาอะไรร้อนไม่งั้นหลับแน่นอน ก็เดี๋ยวเราค่อยไปเจอกันอีกทีนะคะ ตอนที่เราไป
ถึงเปาะจุดหมาย
ที่นู่นแล้ว ตอนนี้เราก็มาถึงฮ่องกงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราต้องรีบก่อนภารกิจเรายังไม่เสร็จ เดี๋ยวเราต้องรีบไป
รีบไป
กระเป๋า
เมื่อกี้ไกด์บอกว่าไปสองสถานี
ใช่สองสถานีแต่เราลงสถานีสุดท้าย จากเมื่อกี้ที่เราขึ้นไปแค่สามสถานี
ก็คือสามสถานี อันนี้ไงมันก็เขียนบอกอยู่ว่าสถานีที่เอากระเอากระเป๋าเนี่ย สถานีที่สาม สนามบินเขาใหญ่นะมันก็เลยต้องใช้รถไฟฟ้า
มันใหญ่มาก
เออ
Is is you? Yes. หนูบอกเลยจังหวะนี้หนูขุดหนูขุดที่ออนแนนสอนมาหมดเลยแบบจริตต้องมา Yes.
เออ ดีดีดีแล้วดี
ดีมาก หาซื้อพลาสติกเอา
ทรานส์ฟอร์เมอร์
เราต้องการเป็นที่โดดเด่นในการ ถือกระเป๋านะคะ
เออ ดีมันก็สวยอยู่
มันสวย เดี๋ยวจะไปซื้อพลาสติกใส่
อืมครับ
จริง
นี่กันหนึ่ง โอเค thank you
Yes.
<laughs> ตกลง
ตกลงก็เดี๋ยววันนี้นะคะ ใครบอกว่าคืออยู่นองปิงเสร็จแล้วเขาบอกว่าเขาจะพาเราแบบอยู่กับทัวร์เกือบแบบตลอดทั้งวันเลยใช้เวลานาน เพราะว่าเสร็จจากนองปิงเขาก็จะพาไปจิมซาจุยไปไปแบบช้อปปิ้งอะไรทางฝั่งนั้นนะคะมงก๊ก คราวนี้ถ้าเรายังอยากช้อปปิ้งอะไรก็จะปล่อยเราอยู่แบบจนกว่าจะไปดู Symphony of Life
อืม
คือแสงสีเสียง ก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน เป็นยังไงบ้างคะ
ความรู้สึกเป็นไง บ้าง
First time to travel in Hong Kong เขินยังคะลูก
Yes
No.
จริตต้องมา
Yes. ตอนผ่านตมไทยเครียดเลยนะคะเราแบบถามหาคุณพ่อคุณแม่อย่างเดียวเลย ป้าแม่รู้อยู่ไหนไปตามมา แต่พอฮ่องกงสบายเลย ฮ่องกงโอเคแล้วใช่ไหม ก็เลยคิดแล้วว่า ใบหน้าแบบนี้จบแค่จัดฟันพอ
หนูจะเรื่องเรื่องของแม่ดิหน้าหนู
อากาศเย็น
เย็นจริง
เออออกมาข้างนอกรู้สึกอากาศเย็น
เนี่ยอากาศปกติ
อากาศสบาย
อากาศสบาย
เหรอ
ครับอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของ เวลานะครับตอนนี้ทุกท่านนะครับก็มาสู่เขตการปกครองพิเศษฮ่องกงแล้วนะครับเรื่องต่อมานะครับที่สำคัญอีกสักครู่หนึ่งเนี่ยนะครับเรามีโปรแกรมที่จะนั่งกระเช้านะครับขึ้นไปนะครับนมัสการองค์พระใหญ่เพื่อความเป็นสิริมงคล
อย่าบอกว่ากลัวแล้วนะแค่ตรงเนี้ย
อ่ะ ขึ้นแค่บันไดเลื่อนไม่กลัวหรอกแต่ขึ้นไปข้างบนอาจจะ หวั่นๆหน่อย
ตอนนี้ เรากำลังจะขึ้นไปที่กระเช้านองปิง นิกกี้หรือว่าเชอร์แตมนี่น่าจะไม่เท่าไหร่ แต่ช่างภาพอะสิ
ตอนนี้คิดว่าถ้ามีวิธีอื่นนี่ก็จะคงเลือกวิธีอื่นแล้วนะ ไม่อยากนั่งกระเช้ากระเช้าแล้วนะ
กระเช้า หนาพอใส่ทั้งอัน
อ๋อมันสุ่มเหรอ
เป็นสีทองก็จะใส่แค่ข้างล่างแต่ถ้าเป็นสีน้ำเงินก็จะใส่แค่ข้างบน
เหรอ นี่มัน
ต้องถามว่าช่างภาพเป็นไงคะ
หวาดเสียว
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศของการขึ้นกระเช้านองปิงนะคะคุณผู้ชม จริงๆเราโชคดีมากนะคะ เพราะว่าเรามาในช่วงที่เอ่อเขายังเปิดให้บริการ Travel อยู่ แล้วก็เดี๋ยวเขาจะมีปิดปรับปรุงในช่วงเอ่อรู้สึกจะสี่มีนาคมค่ะ กระเช้านองปิงเนี่ยจะปิดแล้วก็ปรับปรุง คราวนี้เอ่อเห็นไหมคะ ใครที่มาเที่ยวจริงๆแล้วการเริ่มต้นก็อยากให้มากราบพระใหญ่ก่อน เพื่อเป็นสิริมงคลเนาะ เดี๋ยวเราจะอ้อมแล้วก็ขึ้นไปข้างบนกันค่ะ วัดพระใหญ่เทียนถาน นองปิง ซึ่งเป็นหนึ่งในจุดท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงที่สุดในฮ่องกงค่ะ พื้นที่นี้เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์ พร้อมกับวิวทิวทัศน์ที่สวยงามของภูเขา ทะเล และความสงบ วิธีการเดินทางมาที่วัดพระใหญ่เทียนถานนองปิง เราสามารถเดินทางมาได้ด้วยการนั่งกระเช้าเคเบิลคาร์ สามร้อยหกสิบ องศาค่ะ ซึ่งจะพาคุณผู้ชมผ่านเส้นทางที่เต็มไปด้วยธรรมชาติ และวิวทิวทัศน์ที่งดงามมากๆ ระยะทาง ห้าจุดเจ็ด กิโลเมตร ซึ่งใช้ระยะเวลาประมาณ ยี่สิบห้า นาทีนะคะ จากในเคเบิลคาร์คุณผู้ชมจะได้ชมวิวทิวทัศน์ของภูเขาทะเลเหมือนที่บอกนะคะ และยิ่งเมื่อใกล้ถึงจุดหมาย คุณผู้ชมก็จะได้เห็นพระใหญ่ตั้งอยู่ท่ามกลางธรรมชาติที่งดงามเลยล่ะค่ะ
มาถึงแล้วตรงพระใหญ่ ตอนนี้เรากำลังตามลาบูบู <laughs> ลาบูบู ลาบูบูนำทาง <laughs> พูดไทยกันเยอะใช่ไหม
เก้าสาม
ต้องรอดประตูต้องรอดประตู หนาว แข็งได้ไงหนาวหนาวจนหนาวหัวตอนนี้ <laughs> ใส่หัว
ถ้าถ้าลมพัดก็จะแบบ
เออใช่ นี่มันกี่องศา
น่าจะไม่ใช่สิบเจ็ดแล้วล่ะ
ไม่ใช่ละ
ที่เช็คมาสิบหกก็ไม่น่าจะใช่แล้วล่ะ
<laughs> น่าจะหนาวกว่านั้น
ดูดิ
โอ
อยู่ใกล้หมอกข้นาดนี้
ถ้าเป็นประเทศไทยเป็นอะไรคะ พี เอ็ม
อะ
ตอนนี้เรามาถึงวัดพระใหญ่เทียนถาน ฮ่องกง ซึ่งตั้งอยู่บนยอดเขาโปหลิน เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปเทียนถาน ซึ่งสร้างขึ้นจากทองสำริดองค์ใหญ่ที่สุดในโลก และเป็นพระพุทธรูปปางสมาธิที่สร้างขึ้นตามแบบในถ้ำหลงเหมิน มีความสูงถึง สามสิบสี่ เมตรนะคะ สร้างจากชิ้นส่วนสำริด หนึ่งร้อยหกสิบ ชิ้น หนักถึง สองร้อยห้าสิบ ตันเลยล่ะค่ะประทับอยู่บนฐานดอกบัว แล้วหันพระพักตร์ไปทางทิศเหนือ
ท่านจะเห็นว่านะครับ พระพักตร์ท่านสวยยิ้มนะครับ แล้วก็จะมองลงมา หาเราพอดีเลย ปรางนี้นะครับ มือหนึ่งท่านรับพร มือหนึ่งท่านเทพรมาให้เรานะครับ นอกจากการพนมมือไหว้ขอพร เรายังมีวิธีการไหว้อีกอย่างหนึ่งก็คือการทำมือลักษณะการขอแบบนี้
ขอให้สำเร็จขอให้สำเร็จ อีกว่าหนึ่งหนึ่งสอง ผมเขาเหมือนไอ้นี่เลยอ่ะเหมือนฐานเกณฑ์อ่ะ
คิดมากอีกแล้ว
ไป
เกียนหัวเกียน
อันนี้เราจะขึ้นไปพระองค์พระใหญ่นะ ตั้งใจ
สำหรับการเข้าชมพระใหญ่ คุณผู้ชมสามารถเดินขึ้นบันได ซึ่งมีอยู่ทั้งสิ้นจำนวน สองร้อยหกสิบแปด ขั้น ที่จะพาคุณผู้ชมไปยังพระพุทธรูป และสามารถเดินชมวิวทิวทัศน์ระหว่างทาง และยิ่งใกล้ถึงยอด เราจะรู้สึกถึงความสงบสุข และความยิ่งใหญ่ของพระพุทธรูปเทียนถานด้วยค่ะ
ค่อยๆเดินถ้าไม่ไหวก็พักก่อนก่อน แต่รู้สึกแบบจะหน้ามืดต้องพักก่อนนะ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ไม่ต้อง เนี่ยเพราะว่า ถ้ามาถึงครึ่งทางแล้วลงนี่ก็คือไม่มันไม่สำเร็จ
หายใจไม่ทันก็จะพักแค่นั้นเอง
อืม เอาพักกินน้ำไหมล่ะ
เนี่ยมันเดินฝั่งนี้เลย มันจับเนี้ยมันเดินขึ้น
มีค่าเท่ากัน
อันนี้ดีกว่า ตอนนั้นมันแค่พยุงเฉย
ไปข้างบนไหม ต้องเข้าคิววะ
คิวเป็นคิวยาวเลย
เหมือน
ไม่เป็นไร
ตอนนี้เราไหว้หลวงพ่อใหญ่เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะ กลับกันไปเจอกันตรงที่ เอ่อ ลานนัดตรงทางเข้าตอนแรกนะครับ อ้าว เจอคนรู้จักอยู่ตรงนี้
我就เดี๋ยวเดี๋ยวแต่ว่า
ตอนนี้
โคบูรออยู่ โคบูรอกลับบ้าน
อ่า นึกว่าไปไหนกันไปถ่าย
โคบูรออยู
ไห่น ทำไมมันเป็นตัวแบบเดียวกันเลยอ่ะ
โคบูครับ
ตรงนี้ตอนนี้สิบหกปีสิบหกจุดแปด
อืมแสดงว่าอยู่บนใน
ใช่บนเขา
บนเขามีเซเว่นด้วย
ชื่อดังมากเบรกเฮาส์
อ๋อทำไมมันไม่ไหม้อ่ะ ทาดไข่ ดูคนเข้าคิวเมื่อกี้เห็นเต็มเลย กินแล้วเป็นไง
เดี๋ยวเราจะมาลองทาร์ตไข่ของ Bake House นะคะ ไหนๆมาถึงแล้วเขาต้องกินทาร์ตไข่ของ Bake House
อืม
คือทริปนี้เราน่าจะได้กินหลายทาร์ตไข่ เข้าใจใช่ไหมคะ เพราะว่าจะมีร้านดังหลายร้าน แต่เราจะเลือกเลยว่าเราจะลองชิม เป็นไงคะ ถามคอทาร์ตไข่ เป็นไงรสชาติตอนนี้
รสชาติเป็นไง
รู้สึกเป็นยังไง ก็อร่อย
ต่างจาก เอ
อืม
โอกรอบ เป็นไงรสชาติ ความกรอบ รสสัมผัสเป็นไง
แป้งเขาจะร่วนๆกว่า
มีความกรอบกว่า
อืม กรอบนอกนุ่มใน ดูดิ ตกชิ้นละห้าสิบบาท
อันนี้อเมริกาโน่ร้อนใช่ไหม เมื่อกี้จะนั่งหลับกันละสองคนกับตา <laughs> ได้
จริงเจอ
นี่นะครับ
แค่กล่องก็สวยแล้วแต้มดูสิ
อืม
จริงเจอ
เมื่อกี้หนูไม่ได้จะหลับนะหนูหลับไปแล้วด้วย
อุ้ย
เทปนี้เรามามูไหว้พระขอพรละ เน้น
เน้นกิน
เน้นทานไก่ ทานไก่ตลอดทริปค่ะ
อ้าวไป เดิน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  แดงละ ไปละ เวลาเร่งรีบเวลาเร่งรีบ
เขียวแล้ว แล้วที่นี่ก็คือรถสวยๆจริงๆนะ รถสวยมาเวลาที่เราเห็นในเมื่อก่อนหนังชุดอะหนังชุดที่บีบีฮ่องกงอะรถสวยทุกคันอะ เออ มาแล้วมาแล้วพอพูดถึงพี่หลิวดูดูหันไป หันไปหน่อย
อัน อันนี้มันรีเบล
เออเห็นไหม
รีเบล ตอนนี้เราไปขึ้นรถกัน
ไปตอนนี้เดี๋ยวเราจะขึ้นรถบัสแล้วค่ะ หลังจากที่วันนี้นะคะ เมื่อเช้า เริ่มต้นจากการไปสักการะพระใหญ่เทียนถานนะคะ ขึ้นกระเช้านองปิง แล้วเสร็จแล้วเราก็ ไปขอพรท่านค่ะจากจุดสูงสุดละเขาบอกว่าทุกการเริ่มต้นปีใหม่ จริง ๆ แล้วทุกปีใหม่เราก็ไปอยู่ทางภาคเหนือเนาะ
อืมใช่
ปีนี้เราก็ไปไหว้พระบนที่สูงเหมือนกันก็คือไหว้พระใหญ่เทียนถานนั่นเอง พอขึ้นกระเช้าเสร็จ ทางทริปก็พาไปทานข้าว อร่อยไหมคะ
อร่อย
รสชาติดีมากนะ
แถมได้ของหวานด้วย
ใช่แล้วที่สำคัญ
ทาร์ตไข่
นี่ยังบอกว่ามันไม่ใช่ทาร์ตไข่อย่างเดียวค่ะ แต่จะบอกว่ากาแฟเขาก็อร่อยมากๆ ไม่เน้นช้อปปิ้งเน้นตัวอ้วนกลับบ้าน
อ้วนกันเลยทีเนี้ย
ใช่ไป
ขึ้นรถกันคาปากเลย
ไปเถอะขึ้นรถละ
ถ่ายไว้เยอะนะครับ จะได้สาปแช่งถูกคนนะครับไกด์คนนี้นะครับ
เออ
น่ารักมากเลยค่ะคุณมาริโอ
มาริโอมาริโอฮ่องกงครับ ด่าให้ถูกคนด้วยนะครับ
เออ ครับ
ระวังจะด่าผิดตัวนะครับ มีหลายมาริโอนะครับ
ตรงนี้ย่านมงก๊ก เดี๋ยวคนคนเข้าคิว ดูคนเข้าคิว
อืม
ยังไม่หมดนู่นแถวไปถูก
แผงลอยไหมอยากเดินแผง
แถวไปถึงนู่นอ่ะ
แผงลอย พวกอะไรนะสำเพ็ง
เออน่าสำเพ็ง
นี่ไงนี่เพิ่งพูดถึงนี่เพิ่งพูดถึงสำเพ็งไม่เหรอ
พวกตึกกันนะเป็นตึกชั้นๆ ใครบอกว่ามาฮ่องกงไม่เมื่อยเนี่ยนะเมื่อย
ไม่ปวดส้นเท้าเฉยเลย
ใช้ได้เลย คนที่เข้ามานี่คงแบบโอ้เดิน
มัน
เดินทั้งวันนะนะ
ทีแลนด์
นี่เนาะเดินรู้สึกว่าปวด ปวดน่องแล้วเนี่ย
รู้สึกไหม
รู้สึกดิ
สังเกตว่าที่นี่ไม่ค่อยมีแบบอย่างเครื่องดื่มอย่างน้ำเขาก็จะเป็นแบบขวดที่เป็นพลาสติก อย่างดีอะไรเงี้ยกับเออสแตนเลสที่เบาๆอ่ะ
อืม
เพื่อป้องกันการทำร้ายกันด้วยแหละ
อืม
เออแต่ที่สำคัญเขาจะสะอาดมากนะคะ บ้านเมืองเขานี่แบบว่าห้ามแบบ ทำอะไรไม่ถูกที่เลยเนาะทิ้งขยะไม่ลงทาง เอ่อข้างถนนไม่ถูกเส้นทางหรือสูบบุหรี่ ไม่ใช่จุดที่เขาระบุเอาไว้ให้อ่ะ อันนี้ก็ไม่ได้
กฎหมายนะ
ใช่
เรา ข้ามไหม ไปลูกไปไป วิ่ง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  ข้ามถนนนะ
กลับมายืนที่เดิม
<laughs> อะไรเยอะที่เดิม
ข้างในลูกอ๋อเออที่เดียวกันหรือที่เดียวกัน อ๋อมี ทิชชู่เปียกมี ตอนนี้เราก็ระหว่างรอเด็กน้อยเข้าห้องน้ำนะคะ ก็เลยจะบอกว่าจริงๆห้องน้ำสาธารณะที่ฮ่องกงอะแบบ ว่านะ ถ้าเทียบกับประเทศไทยที่ต้องจ่ายตังค์ที่นี่แบบให้เข้าฟรีนะคะ ไม่ว่าจะนักท่องเที่ยวหรือว่าเออประชากรของทางฮ่องกงเอง ที่สำคัญผู้ชมเป็นห้องน้ำระบบอัตโนมัติก็มีทั้งแบบส้วมซึมแล้วก็แบบชักโครกเนาะเอาที่ชอบเลือกได้เลยว่าจะแบบไหน แล้วก็ระบบชักโครกเนี่ยเป็นแบบระบบอัตโนมัติ กระดาษทิชชู่ค่ะ ขอบอกว่าที่ฮ่องกงแบบว่าหนาค่ะคุณผู้ชมเราไม่ต้องใช้แผ่นบางที่เราต้องเตรียมไปเองอะไรเงี้ย ที่เราต้องเตรียมไปเพิ่มเองอะไม่มีค่ะ ที่นี่แบบทิชชู่สาธารณะของเขาเองก็ แบบหนานุ่มอย่างดีด้วยเออซึ่งก็ ก็ดีอะเนาะมันก็เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นสาธารณูปโภคที่เขาเอาไว้ support ประชาชน ที่สำคัญใครที่มาแบบเป็นห่วงว่าตอนนี้ ประเทศฮ่องกงรณรงค์เรื่องขวดน้ำพลาสติกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ที่นี่มีจุดบริการน้ำดื่มฟรีนะคุณผู้ชม ใครที่มาแล้วพกเห็นไหม เห็นไหมกระบอกน้ำแบบเติมน้ำ
อืม
ถ้าเป็นจุดที่เป็นสวนสาธารณะสนามกีฬาเนี่ย มีจุดเติมน้ำแน่นอนคุณแค่แบบไปเปิดได้เลย
ฟรีไหม
ฟรีค่ะ ไม่ได้เสียตังค์นะคะ เพียงแค่แล้วก็จะเพิ่มในการจุดสะดวกเราโหลดแอปได้คุณผู้ชมโหลดแอปว่าจุดไหนใกล้เราที่เติมน้ำได้ บางคนแบบมาท่องเที่ยวหรือว่าเออที่พักอยู่ใกล้สวนสาธารณะใกล้กับสนามกีฬาอันนี้ไม่ต้องห่วงเรื่องน้ำเลย
เนี่ยเรียบร้อยนะครับ ง่ายๆเอง เตรียมขวดน้ำมาด้วย แค่นี้เอง โอเคไป อันนี้ถูกหรือแพง อันนี้ถูกกว่าใช่ไหม
ห้าสี่บาท
ถ้าเทียบเป็นเงินไทยนี่
ก็สิบเจ็ดบาท
สิบเจ็ดบาท ดูดิครับ
ใช่
ถ้าเป็นน้ำที่นี่สิบเจ็ดบาท
ก็สี่จุดห้าศูนย์ด้วย
อืม
ก็เกือบยี่สิบ
อันนี้ อันนี้คือเข้าคิวซื้อ
ลูกชิ้นว่าเมื่อกี้แม่อยากกิน
อ๋อ นี่ไงที่แม่อยากกินเนี่ย
ใช่ไหม yes or no
แต่คิวแบบยาวมาก ต้องคิวนู่นคิวอยู่ข้างหลังนู่นนะ
เอาไหมแม่ ไม่เอา
น่าละ ใครเดินได้เดินได้เดินได้ เดินวนไปวนมากลับมาที่เดิม
ระหว่างน้ำมะกรูดกับน้ำมะนาวอะไรดี
เอาน้ำมะนาวดีกว่ามั้ง
นี่นี่ น้ำมะนาวดีกว่าเนาะ
เออ
มาเดี๋ยวเราจะซื้อ น้ำมะนาว เนาะจริงๆอยากลองกินน้ำมะกรูดค่ะแต่ว่าไม่แน่ใจก็เลยแบบเอาน้ำมะนาวแล้วกันใช่ไหม
เอา
ฮัลโหล Mega Lemon Four Season เอ่อ half sugar งั้นก็มาละเมื่อกี้เราได้เป็นรูปเจ้าบ่าวเจ้าสาวเนาะอันนี้ได้รูปเป็นโคมไฟ สี่สิบเจ็ด
เป็นเงินเท่าไหร่
ก็ประมาณสองร้อยกว่าบาท
แก้วหนึ่ง
เลมอนไทยเนี่ย จริงๆก็อยากกินเลมอนไทยไงมะกรูดเออแต่ว่าตัวเองบอกให้ลองมะนาว
เนี่ยเหรอ เออลองลองของที่เคยกินดีกว่าเพราะ เราไม่รู้ว่ามันรสชาติเป็นยังไง ไหนนะ
The one ชามะนาว
เดี๋ยววันชามะนาว
เหรอ
อ่ะชิมเลยชิมเลย
ย่อง มะกรูด
ไม่ใช่นี่มะนาว
ชิมหน่อย
ชิมเดี๋ยวแล้วจะรู้ว่าทำไมถึงบอกว่ากินที่ไทยอร่อยกว่าโคตรจืดเลย ใช่ปะ
มันก็คือ
จืดเหมือนกัน ไม่เอา
จืดอ๋อไม่เอากินปะเดี๋ยวก่อน ตอนนี้เราเดินไปก่อนเห็นเขาเดินมาจากทางนู้นกัน
น้ำแข็งเขาน้อยมาก
ไม่ เออแต่มันก็ standard แล้วนะตัวเองมะนาวเปลือกหนาขนาดเนี้ยมันจะเปรี้ยวได้
มันมะนาวหรือว่ามะกรูด
มะนาว
มันเหมือนมะกรูดเลยนะ
ล่องเรือล่องเรือล่องเรือกินข้าวเย็น
อ๋อ
หัวละสามร้อยเหรียญ
ตอนนี้ตอนนี้เรามาดู
ไม่ไหว
ซีฟู้ดที่
อากาศหนาวเย็นมาก เราอย่าเพิ่งคุยเราต้องลงไปจากตรงนี้ก่อนนะคะ
ตอนนี้อากาศเย็นมาก
ยิ่งดึกยิ่งเย็นค่ะ
ใช่ใช่
สิบเก้าตอนแรกหัวค่ำสิบเก้าตอนนี้สิบหกแล้ว
แล้ว
ไม่ไหว
แบตก็หมด
原谅话也不讲半句，此刻生命在凝聚。
ดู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 
เช้านี้นะคะ เรากำลังจะเดินทางไปสู่พิธีสำคัญมากๆ ก็คือพิธีเปิดท้องพระคลังของเจ้าแม่กวนอิมค่ะ
กี่ชั่วโมงเนี่ย ห้าชั่วโมงแล้วเหรอนึกว่าจะดันแล้วยังเข้าแถวอีก จากการเข้าคิวสี่ห้าชั่วโมง